ดันเข้าได้ไหม
มันอยู่ข้างใน HAB อะมันอยู่ข้างใน HAB
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมไว้
ไม่ไม่ไม่
ถ้าเข้าได้
แมสแมส
มันอยู่กลางแคปเลยมันอยู่กลางแคปเรา มันนอนอยู่กลางแคปเรา
ดาวดาวดาว โอเค HAB เคลียร์ HAB เคลียร์ HAB เคลียร์
ในพุ่มในพุ่มสองสี่เก้า
น่าจะโดนนะน่าจะโดนระเบิดนะ
เฮ้ยเอาไกล
หาแน่แน่ตรงชาลีตรงชาลี กันเดียตรงชาลี ไม่เห็นแฮป
มันขึ้นละขึ้นขั้น
โอเคเดี๋ยวรอไรเฟิลขึ้นมาคนหนึ่งจะได้มีคนเปิดสำรอง
เราไม่มีรถที่มันกันเหรอจ๊ะ
เมื่อกี้ใครบอก
เป็นรถโลจีจ้ะ
นะ
เดี๋ยวนะจะวางไม้
sniper จะขึ้นรถไปด้วยไหมครับ มีคนติดนะเขาบอก อ๋อไม่ถึงน่าจะบอกบอกรถเราตอนนั้น
ปืนร้อนปืนร้อนปืนร้อน
ใช่หมายถึง transport เรา
แตกไหมแตกไหมแตกไหม
แตกแตก
ตกใจ
แตกแตกแตก
ผมว่ายีบเราไปตรงหลัง ดีกว่าไหมครับไม่มีคนไปเลย ได้ครับ โอเคครับจัดไป
ตาย
จ่าขอคนไปแล้ว
มาสิไปใช่ไหมจ่า
ใช่ใช่ใช่
รถกำลังมีรถมันกำลังไล่ตูดไปเดี๋ยวแชร์
มาร์คมาร์คบาโวน่าจะเป็นทางนะครับจ่าเพื่อนเราอยู่
ตรงนู้นจ่าเป็นแคปเลย
น่าจะดาวนะน่าจะดาวน่าจะน่าจะ ไม่กล้าเดินไปดูไอ้เหี้ยหน้ากูแดงอยู่ เขิน
ถังน้ำมัน
โอเคมันดาวแล้วมันดาวแล้วมันดาวแล้ว แหมวิ่งผ่านหน้าปืนโอ้โหคิดยังไงไอ้น้อง โอ้กล้ามาก
มีศัตรูใกล้ผม เหลือพีจีวิ่งอยู่
เฮ้ยดูหลังหน่อยเพื่อนดูหลังหน่อยแหบโดนอ่ะ
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ในแหบ
อย่าให้มันวิ่งมานะผมอยู่แป๊บนึงอย่าให้มันวิ่งมานะผมอยู่แป๊บนึง
ตาขาซ้าย
ไม่มันตายแล้วตัวหนึ่งแจ๋วงาน
มันอยู่ในแหบใช่ใช่ใช่มันตายแล้วตัวหนึ่งมันตายแล้วตัวหนึ่งผมยิงเองแหละ
ไหนก้อนหินเหรอ
อ้าว
ฮะ ฮะ คุณก
แหบบุกเลยนะจ้า เดี๋ยวเจอเรดิโอเขาแล้วจ้า
คนคนเขาเจอเจอเลยเดี๋ยวคนเลยในแถวไหน ได้ปะลงคนไป
แอล เอ เลยขุดยังตอนนี้ยังขุดไม่ได้ ไอ้เหี้ย
เออผมว่ามันเจอมันน่าจะ
ชาลีอยู่
เอเออยู่อะ ศัตรูมันสร้างไว้อะ ยังไงที่ผมบอกจะ ทีแรก ไม่เห็นเราไง แล้วมันมีแหบเลยจ้า ศูนย์
ตรงหลังอะนะ
ดีโปที่เดิมอะ เดี๋ยวเราเข้าชิง ชิงเข้าธงหน้าเลยไหม
เข้าทางหน้าเลยเราเข้าทางหน้าเลยถ้าได้แคบก่อนน่าจะสวยเลย เอ่อมาตรงตึกนี้เลยเลยนะ
อุ้ยเขาตรงข้ามเขาตรงข้ามเต็มเลยสองแปดสี่ กำลังวิ่งลงมาสองคน สองแปดหนึ่งละ เดี๋ยวมันก็วิ่งมาแถวนี้ครับรอก็ได้ อุ้ยรัสเซีย
โอเคโอเค
ไอ
ตรง squad แปดมีรถมา มีรถมา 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 อ่า mark หกมีรถมา รถอะไรไม่รู้แบลลี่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 
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งชาลีดาว
ในธงว่างโบเบไม่มีคนเลย
ชาลีนั่นเพื่อนหรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่จ่าจ่าขอ mark ตรงชาลีหน่อยจ้ะ
มาชาลีรับทราบ
ดาว
รับทราบแล้วผม mark ไว้
ดาวครับดาวดาวดาว ร้อยแล้ว
สวยครับสวย
เออผมไปดูดูจากแถบข้างหลังได้ไหม มันแบบลดลดระยะได้อะ
ดาวหนึ่ง ชาลีชาลีด่วน
จากแล้วผมจูนแอปมันเก็บได้ไหมวะ
squad เราเดี๋ยวดันไปช่วย squad สองที่ mark Alpha นะครับเขาจะไปตั้ง HAB ดันไปทาง mark Alpha
จ่าแฮบแฮบโดนแฮบตายแล้ว
จ่าโดนอยู่ปะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เห็นนะเห็นแล้ว จ่าขอ mark ด่วนๆผมกำลังช่วยจ่าอยู่ ให้ไวเลย ยิงโดน
จุดเขาลงอยู่
ยิงไปเลยร้อยเมตรเก้าสิบเมตรอะไรเอาใกล้ให้ใกล้ที่สุดอะให้ใกล้ที่สุด
เฮ้ยกูโดนเกียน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 
ยิงจนกระสุนจะหมดเลย
กูโดนเกียน
ไม่ไม่เข้าธงเลยแล้ว
ผมแจ้งเขาแล้วผมแจ้งเขาแล้ว เดี๋ยวห้าสิบเก้า ticket เช็ค ticket กันหน่อยนะศัตรูน่าจะน้อยเหมือนกัน สวยสวยสวย แต่ขอเราเมียคนตึงๆ ศัตรูมาชิดเราหมอ
ครับมาชิดเราแล้วมาชิดเราแล้ว
โอเคโอเค เฮ้ยสุดยอด
เคเค
เควินเดอะแบก
ทุกคน
ได้เรดิโอเขาก็เลยจบพอดี
แล้วก็เปย
เควินสุดยอดมากครับ
เมื่อกี้ผมเห็น เมื่อกี้เห็นมากันสามคนน่ะมากู้เลย
เฮ้ยดูคิวทหารใหม่ดิมอต้าลงอ่ะ
คนเอาคนเอา เล่น sniper
มอต้า danger close
sniper มีแต่ระยะสาม